เชียร์เชียร์เชียร์เรามาเชียร์เชียร์เชียร์กันอยู่อ้าวอ้าวอ้าวรอรอรอเรามารอรอเชียร์กันอยู่อ้าวอ้าวอ้าว
ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทีมเปตองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ
ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่สิบเก้า นนทรีเกม แล้วพบกันที่กำแพงแสนนะคะ บ๊ายบาย
สู้ สู้ สู้สู้ สู้